สะเก็ดข่าวพบกับคุณพิษณุค่ะ
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็
แล้วก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวผมจะนำเพลงแดนชิ่งมากัน
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เดี๋ยวผมจะทำ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเพลงผมลิขิตของพี่ได้เลย
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับโอเค
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
เฮ้ยเหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับ
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
น้อย
นอน นอนโอ๊ย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
อืม
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
ไม่ฟังเรา อืม
จบข่าวแล้วนะคะ ขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะปัญญายะ
สุกลังสนุนาสาธุความความดีคนดี
คังอลโสวินทติ ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำได้ง่าย โอเคครับ สวัสดีครับ
สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกับทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งสามารถธำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด ผู้มีหน้าที่จัดการศึกษาทุกๆคนจึงต้องถือว่าตัวของท่านมีความรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองอยู่อย่างเต็มที่ ในอันที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เที่ยงตรงถูกต้องสมบูรณ์โดยเต็มกำลัง
ในวันพรุ่งนี้ ที่จะประมาณเรียนรู้ของ
จะประมาทหรือละเลยมิได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ
มนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว